สมองเบลอแบบอ่อนล้าขาดโฟกัสในระหว่างวัน
ยาเสพติดโดปามีนราคาถูกไทฟีดโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เหมือนเป็นโดปามีนราคาถูกนะ
เดี๋ยวนี้มีแอปที่สามารถแบบล็อกได้เลยว่าพอเล่นไปถึงจุดนี้มันล็อกห้ามเล่นต่อ
มันมีงานวิจัยที่จีนเขาทำกับแอปโตอินเขามีระบบการคัดเลือกวิดีโอที่เราชอบอะไรก็จะ
อืม
feed เรื่องนั้นมาให้เราดู ดังนั้นเราก็จะหยุดไม่ได้
ก็อาจจะหาต้นมงต้นไม้มาตกแต่งโต๊ะทำงานช่วยให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้น
วัยเรียนบ้างต้องกินอะไรหรือว่าปรับพฤติกรรมยังไง ซุปไก่สกัดอะไรที่เขาโฆษณาบำรุงสมองได้จริงไหม
มันมีการศึกษาเยอะแล้วด้วย
ขอวัยทำงานบ้าง
ก็เน้นในเรื่องของลดความอ่อนล้าอ่อนเพลียของสมอง
พบว่าลดความล้าลดอาการง่วงเพิ่มสมาธิได้ โดยที่ตัว ไม่ทำให้มีอาการใจสั่น
มันจะมีท่ากระตุ้นการทำงานของสมอง
เพราะว่าช่วงที่ deep sleep เนี่ยมันจะเป็นการเคลียร์ขยะในสมองได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะฉะนั้นใครที่กลัวปัญหาอัลไซเมอร์ต้องไปนอนให้พอ มีงานวิจัยรองรับที่อ่านแล้วก็ค่อนข้างจะแบบเฮ้ยมันมันมีงานวิจัยเยอะอย่างนี้เลยเหรอ เขาบอกว่าสามารถช่วยเพิ่มการรับรู้ในผู้สูงอายุ ลูกหลานพูดอะไรอาจจะเอออาจจะเบลอไป สารเนี้ยก็จะเหมือนมาช่วยเรื่องนี้ได้ GURUCHECK Academy by GURUCHECK รวมคอร์สเรียนสกินแคร์อาหารเสริมอยากเพิ่มความรู้ add ไลน์เลย at sign GURUCHECK Academy สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GURUCHECK Academy นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตงานวิจัยอาหารเสริมสกินแคร์ให้กับเจ้าของแบรนด์และก็ผู้ที่สนใจนะคะ แจ้งข่าวด้วยค่ะ GURUCHECK เรารับพัฒนาสูตรอาหารเสริมแล้วนะ เจ้าของแบรนด์ที่อยากพัฒนาสูตรอาหารเสริมกับ GURUCHECK เนี่ยก็เข้ามาปรึกษาได้นะคะที่ไลน์นี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกรอกข้อมูลไว้นะคะ แล้วเรามีคอร์สเรียนด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากอัปเดตความรู้ด้านอาหารเสริมก็สามารถเข้าไปกดในไลน์ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกดผ่านลิงก์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวใส่ไว้ในแคปชั่นให้ วันนี้ก็อยู่กับเราสองคนเภสัชกรอาดีเช่นเคยนะคะคุณลูกยาหมองแล้วก็น้องป่านค่ะ คุยกันเรื่องสมองความเครียดความจำเนาะซึ่งน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของยุคนี้แหละ คนสมัยนี้จะมีปัญหาเรื่องสมาธิสั้น มันคืออะไรหรอสมาธิสั้นเนี่ย
สมาธิสั้นเนี่ยเป็นอาการแต่ว่าก็เป็นโรคได้เหมือนกัน เป็นกลุ่มโรคที่ถ้าเกิดภาษาอังกฤษก็คือเป็น เอ ดี เอช ดี ถ้าพูดถึงโรคก่อน อันนี้เป็นภาวะความบกพร่องของสมอง จะมีความผิดปกติในด้านพฤติกรรม สาม เรื่องคือไม่มีสมาธิขาดการยั้งคิด แล้วก็อยู่ไม่นิ่ง ซึ่งเราก็จะพบอาการเนี้ยได้ตั้งแต่เด็กเลย แล้วมันก็จะติดมาเรื่อยมาจนเป็นผู้ใหญ่ แต่จริงๆที่เราพบบ่อยในทุกวันนี้มันก็คือเป็นอาการอาการหนึ่งคือสมาธิสั้นไม่สามารถจดจ่ออะไรได้ว่างั้นเถอะ
แล้วมันเกิดจากอะไรอ่ะ
ถ้าในปัจจุบันเลยก็คือมือถือแอปคลิปสั้น อย่าง TikTok เนี่ยเขาเคยมีการศึกษานะว่ามันเชื่อมโยงกับการสูญเสียความจำความเครียด และก็ภาวะซึมเศร้าได้ โดยเฉพาะในเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นอยู่แล้วอ่ะอันเนี้ยก็อาจจะยิ่งเพิ่มให้มีอาการเนี่ยแย่ลงอีก
อืม คนที่เป็นอยู่แล้วเป็นหนักกว่าเดิม
อืม
นอนน้อยนี่เกี่ยวไหม
ถ้าเป็นคนปกติแล้วนอนน้อยจะทำให้มีอาการเหมือนคนเป็นสมาธิสั้นเลย แต่ถ้าคนเป็นคนที่มีโรคสมาธิสั้นอยู่แล้ว นอนน้อยก็จะยิ่งทำให้อาการแย่ลง
ทางแก้
ทางแก้ก็ตรงไปตรงมามือถือนะคะ ก็ต้องให้เพลาๆลงบ้าง มีสติแล้วก็อาจจะตั้งเวลาให้ตัวเองแบบเล่นได้เท่านั้นเท่านี้ ถ้ามันแบบห้ามไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวนี้มีแอปที่สามารถแบบล็อกได้เลยว่าพอเล่นไปถึงจุดนี้มันล็อกห้ามเล่นต่อ
อ๋อ เหรอ เอ้ยแต่มันยากเหมือนกันเนาะมันเป็นการเสพติดชนิดหนึ่งเลยอ่ะมันมีงานวิจัยที่จีนเขาทำกับแอปโตอินก็น่าจะเหมือนเป็นแอปแม่ของ TikTok ไหมเป็นแอปต้นแบบเขาบอกด้วยนะว่าเล่นแล้วมันหยุดไม่ได้เพราะว่าเขามีระบบการคัดเลือกวิดีโอตามความชอบของผู้ใช้มันอัลกอริทึมอะที่เราชอบอะไรก็จะ
อืม Algorithm อืม
feed เรื่องนั้นมาให้เราดูดังนั้นเราก็จะหยุดไม่ได้เขาบอกว่ามันเป็นการเปิดระบบการให้รางวัลของสมองเพราะฉะนั้นมันจะกระตุ้นให้เราอยากดูเรื่อยๆอะแล้วหยุดไม่ได้แล้ว TikTok อย่างที่บอกก็คือคลิปสั้นอะเนาะมันไม่ต้องใช้สมาธิและความต่อเนื่องในการดูดูแป๊บๆจบละ feed คลิปใหม่มาแล้ว
นอกจากพักเล่นมือถือแล้วก็คือควรที่จะเลี่ยงพวกเสียงรบกวนสิ่งเร้าต่างๆสายตาเราก็เหมือนกันเวลาทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ทำให้เราวอกแวกอ่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติถ้ามันยากไปก็อาจจะหาต้นมงต้นไม้มาตกแต่งโต๊ะทำงานแบบเนี้ยก็มีการศึกษาว่าช่วยให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นแล้วก็มีสมาธิมากขึ้นด้วยในเด็กที่เขาเป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยก็มีการศึกษาเหมือนกันว่าให้แบบไปเดินสวนอันเนี้ยก็อาการเขาดีขึ้นเหมือนกัน
สวนสาธารณะเนี่ยนะ
ใช่
สุดท้ายมันก็กลับมาที่การฝึกตัวเองเหมือนกันเนาะเขาถึงได้บอกว่ายาเสพติดโดปามีนราคาถูกอย่างการไถฟีดโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เหมือนเป็นโดปามีนราคาถูกนะมันมีความสุขก็จริงแต่มันจัดว่าเป็นโดปามีนที่ไม่ได้
อืม
healthy การเล่นเกมการพนันหรือว่าการกินตามอารมณ์ช้อปปิ้งพวกนี้เป็นโดปามีนราคาถูกหมดเลยคืออย่างนี้ทุกคนโดปามีนก็คือสารที่ทำให้เรารู้สึกดีอะพอร่างกายเราเริ่มเคยชินอะสมองเราก็จะไม่หลั่งสารนี้เนาะมันเหมือนคนติดยามันก็จะต้องรับยาเสพติดที่มันแบบปริมาณเยอะขึ้นเรื่อยๆอะประมาณนั้น
มากขึ้นเรื่อยๆ อืมก็ต้องปรับพฤติกรรมที่มันแบบให้ได้ healthy dopamine เนาะอย่างพวกแบบอ่านหนังสือหรือไปออกกำลังกายหรือว่ากิจกรรมอะไรที่มันแบบได้พัฒนาตัวเอง
อืม ถ้าเป็นอาหารเสริมที่มันแนวช่วยเพิ่มความจำสมาธิคลายเครียดแต่ละวัยเขากินแตกต่างกันไหมหรือว่าก็คือกินเหมือนกันได้หมด
ต่างกันนะคะเนื่องจากความต้องการของแต่ละช่วงวัยเนี่ยเขาไม่เหมือนกันเนาะแล้วไม่ใช่แค่อาหารเสริมแต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามวัยเหมือนกัน
ถ้าเป็นวัยเด็กพฤติกรรมหรือว่าอาหารเสริมอะไรที่วัยนี้แบบควรจะกินอ่ะ
เราโฟกัสเรื่องพฤติกรรมกันก่อนเนาะอย่างแรกเนี่ยพ่อแม่เขาต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยมันมีบางครั้งที่น้องเองอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำความเดือดร้อนเนาะแต่มันก็อาจจะเกิดความบกพร่องจากร่างกายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราสามารถทำให้เขาดีได้ถ้าได้รับการช่วยเหลือที่เหมาะสมอย่างเช่นในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมอ่ะเนาะอาจจะต้องทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องให้เป็นห้องเงียบๆนิดนึงหรือว่าเวลาไปเรียนก็อาจจะฝากคุณครูไว้ให้อยู่ใกล้ชิดกับคุณครูหน่อยการเลี้ยงดูเนี่ยก็อาจจะต้องเข้มงวดนิดนึงถ้ายังทำงานตรงนี้ไม่เสร็จห้ามออกไปข้างนอกหรือว่าในชีวิตต่างๆเนี่ยก็จะมีแบบระเบียบแบบแผนที่แบบค่อนข้างเป๊ะเลยสำหรับน้องๆกลุ่มนี้แล้วก็ด้วยความที่เขาพลังเยอะเราก็หาโอกาสให้เขาได้ใช้พลังนั้นออกมาเช่นแบบอาจจะมอบหมายงานบ้านให้เขาได้
อืม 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 อาหารเสริมที่เป็นกลุ่ม บำรุงสมองอะไรเงี้ยต้องเป็นตัวไหน
อืมอย่างถ้าเป็นกลุ่มเด็กหน่อยก็คือพวกโอเมก้าสามตัวนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างการพัฒนาของระบบประสาทพวกกลุ่มวิตามินเกลือแร่อะไรเงี้ยก็จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของสมองแล้วก็เสริมสร้างการเรียนรู้โคลีนจากไข่ลูทีนจากถั่วเนี่ยก็ช่วยเสริมการจดจำในเด็กได้แต่ว่าสารอาหารเหล่านี้จริงๆมันก็สามารถรับจากการรับประทานอาหารปกติได้เนอะก็คือหลักๆก็คือกินให้ครบละกันนะก่อนที่จะไปหาพวกอาหารเสริมเนอะถ้าเกิดจะอยากได้อาหารเสริมจริงๆอาจจะแนะนำปรึกษาแพทย์ดีกว่า
อืม อืม เพราะว่าจริงๆแล้วอาหารเสริมหลายตัวเนี่ยก็จะมีผลกับเด็กเนาะอย่างแบบโอเมก้าสามก็อาจจะทำให้เขาเลือดออกง่ายหรือแม้กระทั่งระบบการกำจัดออกอะอย่างพวกตับไตยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่เหมือนผู้ใหญ่อันนี้จริงๆต้องปรึกษาแพทย์ก่อนใช้
อืม อืม
วัยเรียนบ้างต้องกินอะไรหรือว่าปรับพฤติกรรมยังไง
พฤติกรรมแรกเลยคือลดการใช้จอเหมือนกันเลยเพราะว่าจาก insight ที่เราเจอเนอะทุกวัยอ่ะตอนเนี้ยมันมี screen time ที่มากเกินลดได้ก็ลดแล้วยิ่งเด็กสมัยเนี้ยเขาไม่ได้เรียนจดกระดาษนะเขาเรียนกับ
อืม
iPad แล้วนะเออมันก็ยากอาหารเสริมในกลุ่มวัยเรียนเนี่ยเราก็เน้นไปเรื่องของการเพิ่มสมาธิแล้วก็เสริมสร้างความจำอย่างกลุ่ม
เออ อืม
ดี เอช เอ อย่างเงี้ยนะอย่างตัว Blackmore ตัวนี้เป็น Omega ดี เอช เอ อาหารเสริม โอเมก้า สาม ที่เน้น ดี เอช เอ ห้าร้อยมิลลิกรัมเลยก็จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาสมองเนาะเสริมสร้างความจำแล้วก็ทำให้มีการประมวลผลที่ดีขึ้นตัวต่อมาเป็นของนอกบ้างชื่อว่า Cover ทรี Brain Defense เขาจะเป็นอาหารเสริมในรูปของเหลวแบบฉีกซองดื่มเนาะมันก็จะมีตัวโอเมก้าสามแล้วก็มีพวกสารต้านอนุมูลอิสระเนาะในเรื่องของการลดความเสื่อมของเซลล์ประสาทอย่างสารสกัดขมิ้น
อืม
resveratrol แล้วก็ alpha จี พี ซี ตัวนี้ก็คือเป็นการเสริมโคลีนเนาะซึ่งโคลีนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของอะซิทิลโคลีนสารสื่อประสาทที่ใช้ในเรื่องของความจำอีกตัวหนึ่งของแบรนด์ดังเหมือนกัน Garden of Life นะตัวนี้เป็นแบรนด์ support สำหรับเด็กนะคะที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างตัว Wild Blueberry ช่วยปกป้องเซลล์สมองแล้วก็พัฒนาความจำแล้วก็สมาธิในเด็กได้แล้วก็มี trademark นะชื่อว่า Phenolic เป็น Pine Bark Extract ตัวนี้ก็เด่นเรื่องสมองเหมือนกันสามารถช่วยเพิ่มความจำได้แล้วก็ที่น่าสนใจเลยคือตัวนี้มีโปรไบโอติกที่เขาบอกว่าส่งเสริมในเรื่องของ gut brain health ก็คือเป็นโปรไบโอติกที่ดีที่จะส่งผลให้สมองเราอ่ะดีไปด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยก็คือมีการศึกษาว่าสามารถช่วยเพิ่มโฟกัสได้
อืม
แต่ก็อาจจะ question ไว้นิดนึงนะเพราะตัวนี้เป็นแบบ gummy อะไรเงี้ยในความยากของโปรไบโอติกและ
อืม
gummy มาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็อาจจะ
ผ่านความร้อนอะเนาะมันก็ไม่รู้ว่าโปรไบโอติกเหลือรอดอยู่เท่าไหร่ แล้วพวกซุปไก่สกัดอะไรที่เขาโฆษณาบำรุงสมองได้จริงไหม
มันมีการศึกษาเยอะแล้วด้วยนะว่าทำได้จริงช่วยบำรุงสมองเพิ่มความจำแล้วก็ฟื้นฟูสมองเนี่ยจากความเครียดและช่วยเสริมสมรรถภาพการเรียนรู้ได้ซึ่งในซุปไก่เนี่ยเขาก็มีการศึกษาเนาะว่าจะมีพวกกรดอะมิโนเพปไทด์ต่างๆที่สำคัญต่อกระบวนการสร้างสารสื่อประสาทในสมองได้
เฮ้ย อืม จะเห็นว่าแบรนด์เนี่ยเขาจะมีออกมาเป็นแบบอัดเม็ดแล้วเขาจะมีตัวที่ชื่อว่า Probeptigen เป็นเพปไทด์ไก่
อืม
อันนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์เขาเลยนะเขาบอกว่าช่วยเพิ่ม performance เพิ่มความจำทั้งระยะสั้นระยะยาวช่วยเพิ่มสมาธิแล้วก็ลดพวกอาการ brain fog อะที่เป็นแบบสมองเมื่อยล้าพวกนี้ได้ด้วยคือแต่ก่อนเวลาเราจะกินซุปไก่ใช่ไหมเราจะต้องกินที่มันคาวๆอะจำได้ไหมสมัยก่อนสอบอะเออแต่อันนี้เขามีแบบเม็ดมาแล้ว
อืม
ขอวัยทำงานบ้าง
ถ้าวัยทำงานเราก็เน้นในเรื่องของลดความอ่อนล้า อ่อนเพลียของสมอง ช่วยแบบ boost แล้วก็ลดความเครียด แล้วก็ฟื้นฟูตัวเซลล์ประสาท ในแง่ของการปรับพฤติกรรม ใครที่ทำงานหนักๆ โดยเฉพาะคนที่ทำงานกับหน้าจอ
อืม
เขาแนะนำเลยว่าทำ ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที อาจจะแบบไปเล่นกับน้องแมว <chuckles>
เออออฟฟิศเรา
ออฟฟิศที่ที่เราชอบเติมแมวกันมาก แต่ซึ่งมีงานวิจัยจริงๆว่าสัตว์เลี้ยงช่วยได้
อา
เออ หรือไปอยู่กับเพื่อน แต่ว่าเก็บมือถือไว้นะ อยู่กับเพื่อนอาจจะเมาส์กันนั่งเมาส์นินทาอะไรกัน <chuckles> ซึ่งอันเนี้ยเขาก็มีการศึกษาว่าสามารถช่วยลดความเครียดแล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ได้ แต่ต้องสร้างสรรค์นิดนึงนินทากัน
เออ เออ อาหารเสริมล่ะ
หลักๆก็จะเป็นกลุ่มวิตามิน B complex เนาะ หนึ่ง หก สิบสอง แล้วก็โคลีน
อืม
ช่วยลดความล้าบำรุงประสาท อีกตัวที่เริ่มเห็นบ่อยก็คือ phosphatidyl serine ตัวนี้ก็จะส่งเสริมการเชื่อมสัญญาณประสาทนะคะ ก็จะช่วยลดสมาธิสั้นแล้วก็เหมาะกับคนที่แบบทำงานหนักๆ GABA L-Theanine แล้วก็จะช่วยปรับสมดุลอารมณ์ในคนที่แบบมีความเครียด โอเมก้าสาม อ่ะ อันนี้ในวัยนี้ก็ยังสำคัญอยู่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็ลดความอ่อนล้าได้
ถ้าเป็นอาหารเสริมแนวๆเนี้ยบ้านเราก็จะเป็น Nectar Pharma วิตามิน B Complex เขามีวิตามิน B เป็น B รวมใส่มาตั้งแต่ บี หนึ่ง ยัน บี สิบสอง เลย แล้วก็ตัวกรดอะมิโนเนี่ยใช้เป็นตัว L-Tyrosine สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม มีงานวิจัยช่วยเรื่องการฟื้นฟูพลังงานลดความอ่อนล้าเพิ่มสมาธิ
อีกตัวหนึ่งของบ้านเราคือ ดร.พงษ์ ไอ เอ็น ที หนึ่งร้อย อันนี้ก็จะเน้น boost เพิ่มความ fresh ของสมองให้แบบร่างกายเราตื่นตัวโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะเป็นสารสกัดชาเขียวแล้วก็ L-Theanine เนาะที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการลดความเครียดได้
อืม
มี L-Tyrosine แล้วก็ L-Phenylalanine ที่ช่วยเพิ่มความจำเพิ่มสมาธิ แต่ว่าอันนี้ปริมาณอาจจะแบบแอบน้อยไปนิดนึง ต้องกินหลายเม็ดหน่อย
อีกยี่ห้ออันนี้ก็น่าสนใจ เป็นของต่างประเทศ นูริวา จริงๆช่วยด้านของสมองผ่อนคลายแบบพี่ว่ามันองค์รวมนะ มีทั้งวิตามิน B โฟเลต ฟอสฟาติดิลซีรีน ความน่าสนใจคือมีสารที่ชื่อ Cognivive เป็น trademark นะ อันนี้จะเน้นเรื่องการตื่นตัว มี meta-analysis ก็คือเป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือเลยอะว่าเวลาเขาเทียบกับกลุ่ม placebo คือกลุ่มที่ไม่ได้กิน รวมถึงกลุ่มที่กินคาเฟอีน พบว่าลดความล้าลดอาการง่วงเพิ่มสมาธิได้ โดยที่ตัว Cognivive เนี่ยไม่ทำให้มีอาการใจสั่น อีกตัวก็คือ Neurofactor นะ ก็อยู่ในสูตรนี้นะ อันนี้จะไปช่วยเพิ่ม บี ดี เอ็น เอฟ เป็นแนวเรื่องการช่วยเพิ่มการเรียนรู้
อีกตัวจาก Life Extension อันนี้ชื่อบอกเลย Brain Fog Relief
ชื่อปังมาก
ตรงตัวมาก ก็คือช่วยลดอาการแบบสมองเบลอแบบอ่อนล้า หรือว่ามีการแบบขาดโฟกัสในระหว่างวัน ใช้เป็น trademark ชื่อว่าไซนาไมต์ตัวนี้เป็นสารสกัดจากใบมะม่วง จะช่วยแบบว่าเพิ่มสมาธิแล้วก็กระตุ้นให้เราแบบมีโฟกัสที่ดีขึ้น อีกตัวคือ Peppermint Oil ตัวนี้เนี่ยช่วยเพิ่มสมาธิเพิ่มความจำแล้วก็ลดการเหนื่อยล้าได้เหมือนกัน ซึ่งจากการศึกษาเนี่ยไม่ใช่แค่ทานเท่านั้น สูดดมเหมือนบ้านเราที่ดมหงไทยอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ
ช่วยลดความเหนื่อยล้าได้
ผู้สูงอายุบ้าง
อืม
อาหารเสริมตัวไหนช่วย แล้วก็ปรับพฤติกรรมยังไงดี
ผู้สูงอายุเนี่ยเน้นหลักๆก็คือการชะลอความเสื่อมเนาะก็คือทั่วไปเลยกินอาหารดีๆนอนให้เพียงพอออกกำลังกายไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่และที่หลายคนอาจจะละเลยไปก็คือการเข้าสังคมบางทีแบบโอ้แก่ตัวแล้วปลีกวิเวกแบบนี้ทำให้สมองเสื่อมได้
อืม เฮ้ยมีเรื่องจะเล่าเว้ย มันมีสังคมวัดนะ ตามต่างจังหวัดนะ <laughs> นึกออกใช่ไหม
เออเออ
สังคมวัด แล้วก็คือแถวบ้านฉันอะแม่กับป้าฉันอะจะกลับมาพร้อมกับคำว่า วันนี้มีสำนักข่าวไทยรัฐเดลินิวส์อะไรเงี้ยรายงานสด อันนี้ดีนะ มันทำให้เขาได้ผ่อนคลายมีเพื่อนชวนพูดคุยรู้เรื่องชาวบ้านเขาหมดอะ
อืม <chuckles> แล้วก็พยายามหาอะไรที่แบบได้ฝึกคิดได้ใช้สมองเนาะมันจะมีท่าแบบที่เขาแบบใช้นิ้วใช้มือเนาะในการที่แบบว่ากระตุ้นการทำงานของสมองอะเช่นแบบท่าเนี้ยเออมันก็จะมีก็มีหลายท่าเหมือนกันก็ก็ลองไปหาทำดู
อืม เออ จริงๆแล้วสมาธิกับการนอนให้พอเนี่ยมันดีต่อทุกวัยอยู่แล้วเนาะ การนอนเนี่ยมันจะช่วยลดการเกิดอัลไซเมอร์ได้ เพราะว่าช่วงที่ deep sleep เนี่ยมันจะเป็นการเคลียร์ขยะในสมองได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะฉะนั้นใครที่กลัวปัญหาอัลไซเมอร์ต้องไปนอนให้พอ แล้วก็หลับให้ลึก อาหารเสริมบ้างสำหรับกลุ่มผู้สูงวัย
เป็นอาหารเสริมที่ช่วยชะลอการเสื่อมของระบบประสาทแล้วก็สมอง อย่างเช่นตัวนี้ Clover Plus Ginkgo Coenzyme คิว เท็น
กิงโกะคือแปะก๊วยเนาะ
กิงโกะเนี่ยเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วเขามีใช้กันมานานแล้วเนาะก็คือจะช่วย
อืม
บำรุงสมองเพิ่มความจำนะโดยการที่ไปเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปที่สมองแล้วก็จะช่วยลดอาการหลงลืมได้มี บี หนึ่งหกสอง นะคะแล้วก็โฟลิกก็จะช่วยบำรุงระบบประสาทแล้วก็ตัวนี้มีโคเอนไซม์ คิว เท็น ก็จะช่วยฟื้นฟูระบบประสาทแล้วก็ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้นแล้วก็ยังได้ประโยชน์ในเรื่องของหัวใจด้วย
อีกตัวคือสวิเซ่ แต่อันนี้ก็จะมีความคล้ายกับสูตรเมื่อสักครู่ก็คือมีวิตามิน บี มีกิงโกะเหมือนกันเลย แต่เพิ่มสมุนไพรพรหมิมา พรหมิเนี่ยจะช่วยเพิ่มความจำสมาธิจริงๆคลายกังวลได้ด้วย แล้วก็จะมีโคลีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของอะซิทิลโคลีน มาช่วยเรื่องการเรียนรู้ความจำ จริงๆสูตรเนี้ยเขามีการศึกษาทางคลินิกของตัวเองด้วยนะ ให้กินวันละสองเม็ดต่อเนื่อง สิบสอง สัปดาห์ แล้วพบว่าลดอาการหลงลืม แล้วก็ช่วยเรื่องความจำสั้นได้
อีกสูตรหนึ่งของเมืองนอกก็คือ Nature Strength สูตรนี้ก็จะมีเหมือนกันเลยพรหมิมีวิตามิน บี รวมแล้วก็พวกสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆช่วยปกป้องเซลล์สมองแล้วก็มีฟอสฟาซิดิลเซรีนช่วยในเรื่องความจำแล้วก็มีตัวที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือ ดี เอ็ม เอ อี เป็นสารตั้งต้นของโคลีนก็จะช่วยเสริมสร้างอะซิติลโคลีนเพิ่มการเรียนรู้แล้วก็สมาธิได้ดีขึ้น
สุดท้ายยี่ห้อนี้แล้วกันน่าสนใจคือ ดี เอช ซี เน้นการดูแลสมอง เขาบอกว่าสำหรับผู้ที่ต้องการป้องกันอัลไซเมอร์ ลดพวกภาวะสมองเสื่อม เพราะว่าเขามีสารที่ชื่อว่าพลาสมาโลเจน อันนี้ได้จากหอยเชลล์นะ เป็นฟอสโฟลิปิด ก็คือเป็นเหมือนไขมันของเยื่อหุ้มสมอง เป็นสารประเภทไขมันของเยื่อหุ้มสมอง มีงานวิจัยรองรับที่อ่านแล้วก็ค่อนข้างจะแบบเฮ้ยมันมันมีงานวิจัยเยอะอย่างนี้เลยเหรอ เขาบอกว่าสามารถช่วยเพิ่มการรับรู้ในผู้สูงอายุ อย่างเช่นแบบลูกหลานพูดอะไรอาจจะเอออาจจะเบลอไป หรือว่าแบบตามไม่ทันอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็สารเนี้ยก็จะเหมือนมาช่วยเรื่องนี้ได้ แล้วก็มีสารอีก สองสาม ตัวนะที่มาช่วยฟื้นฟูเซลล์ประสาทลดความเครียดความเมื่อยล้าของสมองนะอ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่องสมองความจำรวมถึงอาหารเสริมการปรับพฤติกรรมต่างๆนะคะ คลิปหน้าอยากให้เราสองคนมาพูดเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์ไว้นะสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนเรียนคอร์สอาหารเสริมนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเรียนกันได้นะคะ มีหลายคอร์สเลยนะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นให้เจ้าของแบรนด์ที่อยากผลิตอาหารเสริมนะคะ ก็สามารถเข้ามาพัฒนาสูตรกับ GURUCHECK ได้นะอย่าลืมเข้าไปในไลน์คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ